สลิมลิงเดมอนเบอรี่ชามะนาว นี่ รับประทานแล้วเนี่ยมันจะช่วย ทำให้ปากหายเหม็นฟันขาวเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วย ในการขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหาร หอยสดชื่นมาก แม่ก็จะเติมน้ำแข็งทั้งวันเลยนะเนี่ย มันทำให้สดชื่น ร่างกายกระปรี้กระเปร่า เพราะว่าตอนเช้าเรากิน ข้าวผัดใช่ไหม กินสปาเกตตี้ผัดขี้เมาแล้วก็กิน มาม่าผัดกะเพรา แต่มาม่าผัดกะเพราอ่ะพี่แขกเขาไปเอาหมูสับสับไง มันก็เลยไม่อร่อยมันต้องถ้ามาม่าผัดกะเพรามันต้องเป็นหมูชิ้นไง อันนี้เป็นแบบ เขาให้มานะที่ ห้างฟินิกซ์อ่ะร้านขายผลไม้อ่ะแต่ว่าแม่ปอกเปลือกไม่เป็นไงเมื่อวานปอกให้ช่างแต่งหน้ากินแล้วเขากินไปแค่ชิ้นเดียว แล้วตากล้องก็มาถึงก็นึกว่ามันจะไปกินมันจะไปแช่ตู้เย็นมันไม่ได้กิน เปลือกมันอ่ะไม่ควรกินอันนี้ตัด กัดทิ้ง สาลี่ญี่ปุ่น ลูกหนึ่งหลายร้อยอ่ะมาให้มาสองลูกห้างฟินิกซ์ แล้วเราว่า แบ่งให้ตากล้องไปกินลูกหนึ่ง ตากล้องมันไปเข้าเวร ให้มันไปกินเพราะมันต้องนั่งเฝ้าวงจรปิด ตั้งแต่หกโมงเย็นน่ะถึงเช้าสิบโมง จะให้ กล้วยกล้วยตากมันไปสองกล่องเพราะว่า เอฟ ซี ให้มาหกกล่อง แล้วแบ่งให้ช่างแต่งหน้าสองกล่องแล้วก็คุกกี้ให้ช่างแต่งหน้าไป ช่างแต่งหน้ามันดีใจอ่ะ ให้มันไปกิน มีอะไรก็แบ่งให้ลูกน้องกิน สาลี่ญี่ปุ่นแพงนะ ลูกหนึ่งอ่ะร้อยกว่าบาทสองลูกก็ประมาณสามร้อยบาท เมื่อก่อนหลวงพี่แบงค์อ่ะ จะซื้อผลไม้มาให้แม่ หลวงพี่แบงค์เปิดบทแล้วไม่ยอมสึก อืม ทำทุกวันให้ดีที่สุดก็บอกเมื่อวานแม่สวยมากๆเลยครับ เรานึกว่าขบวนแห่เขาจะเป็นแบบเดินไปตามท้องถนนเนี่ยมันไม่ใช่ เขาขึ้นรถ อันเนี้ยถ้าเราขึ้นไปบนรถเราก็จะไม่เห็นคนอื่นเห็นแต่ประชาชนสองข้างทาง ไม่เห็นรถคันอื่น เอาเปลือกมันเอาเอาเอามีดปอกแล้วกลัวโดนมือ เปลือกมันไม่ควรกิน สารพิษมันอยู่ที่เปลือก ซื้อมงกุฎไปสองพันเจ็ดโคตรแพงมันใหญ่ไง ซื้อมงกุฎไปสองพันเจ็ดซื้อ รองเท้าไปสองพันเจ็ดก็ห้าพันสี่ ปีกปีกนกอ่ะ สีชมพูอ่ะข้างหน้า สายพูดมันก็จะหล่นจะหล่นข้างหลังก็พับหักงอเฮงซวย มันสองร้อยบาทอันละร้อยอ่ะ แล้วก็ คือมันต้องใส่ตรงแขนไงเราไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันเล็กถ้าใส่ตรงแขนมันจะบังหน้าเราหมด อันนี้พันหนึ่งซื้อมา แล้วก็มีเสื้อคลุม ของเฟนดิ เสื้อคลุมของเฟนดิอ่ะมัน สองพันหนึ่ง ยังไม่แห้งเลย ซื้อวิกผมมาอีกหกร้อย เดี๋ยวรอ รออาทิตย์หน้าค่อยใส่วิกผมจะใส่ให้ดู เสื้อคลุมที่เป็นของเฟนดิใช่ไหม แต่ว่าเสื้อคลุมมาสีแดงนั่นน่ะ เขาให้มานะค่ายมวยอ่ะ เอ็ม วัน อ่ะลุมพินีอ่ะกับสอสอสังทองอ่ะโอ้เขาไปโชว์ในงานซอฟต์พาวเวอร์ อุ้งอิงอ่ะ เรียก เอาเงินภาษีพวกเราไปทำมันต้องห้าพันล้านงบประมาณเนี่ย เชฟจุมพลไง เชฟจุมพลเนี่ยเขาเป็นคนไป ทำอาหารแจกในงานไง ซอฟต์พาวเวอร์ มีเกณฑ์นักเรียนมาดูอ่ะ แต่มองแล้วที่เห็นเห็นจะแบบเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆก็คือเกมเกมกับ กับไอ้นั่นน่ะมวย อาหารก็ซอฟต์พาวเวอร์นะแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้จริงจังไงเขาแค่ทำมาแจกในงาน แจกคนละคำคนละคำแล้วก็นั่งคุยกันอย่างเงี้ยมันไม่จริงจังมันน่าจะมาสอนในงานเลยเออทำอย่างนี้ทำให้ดูเลยแล้วให้คนเข้าไปเรียนดูตรงนั้นเลยเนี่ย มันมัน อืม สาลีญี่ปุ่น เนี่ยใส่ถุงไว้แบบเนี้ยมันดำแต่ไม่ได้แช่เกลือเมื่อวาน อ๋อท็อปก็บอกเมื่อวานนั่งอยู่ข้างหลังแม่ใครอ่ะท็อปคือใครอ่ะ ท็อปมาที่นั่งอยู่ข้างหลังแม่เหรอ ฉันเจอ แอนโทเนียที่งาน ย่าโมวันชัยชนะที่รัฐบาลเชิญนางไปนะ นางก็ไม่สนใจไม่ให้ค่าฉันเลยเมื่อวานเจออีกนะ นางนั่งอยู่บนเอรถเปิดประทุนน่ะกับคุณน่ะ สุภลักษณ์อัมพุทธอ่ะเจ้าของเอ็มสเฟียเจ้าของเดอะมอลล์ นางก็ไม่มองไม่สนใจฉันเลย เออ แอนโทเนีย อืมนางไม่เล่นกับสื่อเว้ย นางยังขาดตรงนี้นะแอนโทเนียถ้าดูแม่ลีน่าอยู่ต้องไปปรับปรุงตัวเอง แบบว่าต้องพยายามสบตา สบตากับคนรอบข้างเล่นกับเขาบ้าง ยกมือไหว้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย นางยิงแอนโทเนียยิง สองครั้งที่ฉันเจอนางไม่มองฉันเลยนางไม่ให้ค่านางอย่างเงี้ย ฉันแต่งตัวเด่นอย่างนั้นมีเหรอนางจะไม่เห็นฉันแอนโทเนียโพซิลยิงไง คนหญิงมันจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะอะไรเพราะอ่ะตอนนี้โอเค สุภลักษณ์อัมพุทธแต่รักแอนโทเนียมากนางรักแอนโทเนียมากเลยนางแบบ งานของเอ็มสเฟียต้องแอนโทเนียเท่านั้นไงเพราะว่าคนก็จะมามุงเต็มไปหมดเงี้ย คนจะมามุงเต็มไปหมดเลยไงแล้วก็นั่งรถรถเปิดประตูแต่รถสวยๆเปิดประทุนเข้าเยอะ ท็อปมาจิ้นคือใครบอกนั่งอยู่ข้างหลังแม่ แล้วก็ ปีหกห้าใช่ไหม ที่เขาจัดขบวนพลายที่สีลมอ่ะแล้วแม่ไปไปเขาเชิญแม่ไปแต่แม่ไปสายไงกระโดดไปถึงมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปดักขบวนหน้าขบวนเลยไง ก็เลยแบบลูกสาวแม่ปุ้ยเขาน่ารักแอนจี้อ่ะเขาก็มาชวนฉันเข้าไปเล่นไงเล่นกับขบวน ของอ่า ไอ ยู ไอ ไงเสร็จแล้วก็ก็ก็ข้างหลังก็เป็นรถประทุนของแม่ปุ้ยกับนางงาม ไอ ยู ไอ ไง ข่าวปีนั้นมันปุ๋ยพรทิพย์ไงที่ว่าก๊อปปี้ปุ๋ยพรทิพย์ไง แต่เมื่อวานก็สนุกไปเจอแพทริกแพทริกน่ารักมากแพทริกอ่ะ แล้วก็เจอนารินนารินก็น่ารักมากเข้ามายกมือไหว้ฉัน แล้วก็เจอ นาตาเลียเพียแคมที่มันเป็น Universe ไอ ยู ไอ อ่ะ นางก็ตลกนางเข้ามาเล่นกับฉัน อืม ทำทุกวันให้ดีที่สุดบอกตัวจริงแม่สวยและกันเองมากๆครับไม่ดุ มณฑลอมาตยกุลบอกหากย้อนเวลาได้คุณลีน่าจะทำอะไรคะ กูจะทำอะไรเหรอกูจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กูเป็นไม่ได้ไง มึงถามทำไมอ่ะ ความฝันกูก็คือการเป็นนายกรัฐมนตรีกูถึงได้ลงสมัครผู้ว่ากทมให้คนรู้จักเพราะกูรู้ว่ากูไม่มีทางได้แต่กูก็สมัคร เดี๋ยวหกสิบเก้าเนี่ยกูพ้นใบแดงถ้ากูสมัครได้กูก็ไปสมัครอีกปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขาบอกว่า สมัครผู้ว่าหก มัน ผู้ว่ากทมอ่ะ ชัชชาติมาสองปีใช่ไหมอีกสองปี ก็จะรับสมัครผู้ว่าเพราะอยู่ได้สี่ปีฉันก็จะไปสมัครถ้าฉันยังไม่ตาย เข้าใจปะ เพราะสมัครผู้ว่ากทมคนมันรู้จักมันคุ้ม ถ้าสมัครได้นะ แล้วก็ กูสมัครสสกูสมัครสวก็เพราะว่ากูต้องการ ปูทางกูตั้งมูลนิธิอะไรกูไปเรียนกฎหมายจนจบเป็นทนายตั้งมูลนิธิก็เพราะกูต้องการปูทาง แต่การการการปูทางของฉันน่ะมันไม่ประสบความสำเร็จ มันโดนกลั่นแกล้งตลอดไง โดยไอ้กลุ่มอนุรักษ์นิยมที่มันหวงแหนอำนาจมันกลัวว่าเราอ่ะจะเป็นแกนนำที่สามารถที่จะไปทำให้คนออกมาต่อต้านมันไง มันก็เกลียดเราอีกส่วนฝ่ายสสฝ่ายการเมืองมันก็เกลียดเราอีกเพราะเราชอบแฉว่าพวกมันขี้โกง มันก็กลัวว่าไปในสภาเดี๋ยวเราไปแฉว่ามันโกงมันก็เลยต้องถีบเราออกจาก ไอ้เขาเรียกสนาม การแข่งขันเข้าใจปะ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็เกลียดฉัน